ร้านมณีแทรกเตอร์ยโสธรครับ มื้อนี้รีวิวรถ สามหกศูนย์แปด SP นะครับผม อ่า ใหม่ๆ เดิมๆเมื่อเดิมคักบ่เบิ่งล้อครับ สี marker จากโรงงานยังอยู่บ่เด้อ ขอเบิ่งดากจักบาทแหน่ ดากงามๆเดิมๆ สีเดิม บ่ทันได้แกะครับ marker ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เบิ่งด้านข้างเป็นจั่งใดอ๋อ เดิมๆเด้อ กองโซล่ากองดักน้ำงามๆครับ แป๊บเหล็กงามๆด้านหน้า ใหม่คัก ไมล์เลขไมล์ ร้อย ร้อยเก้าสิบชั่วโมงแท้ครับผม แท้เลย แท้บ่แท้ก็ สีบ่ถลอกเลยล่ะครับ เบิ่งล้อหน้า เบิ่งสี มาร์ก สี marking ยังอยู่อยู่ครับ ใหม่คักคันนี้ ว่ามันรถใหม่ไหมครับ คันนี้อยู่สามแสนหกหมื่นห้าพันครับผม อุปกรณ์ให้ผานนั่นเด้อ ผาน พี ที ใหม่ครับ งามบ่ หมา หมาบ่แถมครับ หรือสิแถมบ่